หนูขอขอบคุณท่านผอ.เขตท่านผอ.โรงเรียนแม่ๆและกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ที่ได้สนับสนุนหนูหน้าเวทีกิจกรรมเช้าวันนี้นะคะทำให้หนูได้มีโอกาสแบ่งปัน พี่ๆวงดนตรีดาวรุ่งลูกทุ่งกาญจนาในการเติมความสดชื่นก่อนเข้าห้องเรียนค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านไหนมีโอกาสผ่านมาโรงเรียนหนูแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ได้ติดตามดูหนูทางแพลตฟอร์มงานโสตของโรงเรียนด้วยนะคะ TonkaowSupreeya
หลายร้อยปีดีดัก เอกลักษณ์คนไทยซาไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนดังว่าไม่มีทุกโศกคนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคนสูงกว่า ศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้องพนมไหว้ เคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงปวงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดิน หัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทยเรามีงดงามแปลกใหญ่ ที่พระสอนให้ เรา ทำดี สวัสดีค่ะ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้ชี้ตาย เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เรา ทำดี ขอบคุณค่ะ
ให้เต็มที่ อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งงอยเหงา เห็น มีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา
จนเหนื่อยหัวใจ ทน เฝ้าเลี้ยวหาใคร สักคนจวบจนมาพบที่ แรกจากก็คิด ยิ่งนานยิ่งหอยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่ จะเต็มใจ รับรักจากชาย อย่างฉัน แค่ไหน ยังไงก็คงแสนหวานเหมือนเราที่ฝากไว้นานยิ่งหวานจับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่โทษไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ่นกลอกหลอกใคร หากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ รักนี้ยังไง รักเธอจนตาย จากกัน
ค่ะก็ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุล วันนี้ยินดีต้อนรับ พี่ๆแล้วก็น้องๆคุณครูทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่งานการแข่งขันทักษะภาษาไทยนะคะ วันนี้ขอให้พี่ๆน้องๆหรือว่าคุณครูทุกๆท่านนะคะ ได้รับรางวัลกับโรงเรียนไปทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ รับฟังเพลงเร็วๆอีกสักหนึ่งบทเพลงเพื่อเป็นการปิดท้ายค่ะ
จะไปเรียนบ้าง คิดถึงบ้านนอกบ้างนะพี่นะ ตั้งใจเรียนให้เก่งอย่าเป็นนักเลงกันนะพี่นะ อย่าให้แม่พี่ของเธอ อย่าให้พ่อพี่ของเธอฝันฝันเลย อยากพบอยากพา มันนะพี่นะ พี่จะไปเรียนบ้างนอกคิดถึงบ้านนอกบ้างนะพี่นะ จนสาวพา ยังมีสำรองกันนะพี่นะ อย่าให้แม่พี่ของเธอ อย่าให้พ่อพี่ของเธอฝันฝันเลย ให้นึกถึงน้องบ้างนะพี่นะ
พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบ้างนะพี่นะ เจอสาวๆเขา ยังมีสำรองกันนะพี่นะ อย่าเที่ยวใจลอยลอย อย่าแกล้งน้องพี่เธอทำทำเธอ บ้านนาหน้าซึ้งกลัวพี่จะลืมไม่มองจะแอบลูกของน้องทอง ให้นึกถึงน้องบ้างนะแค่
ขอเสียงปรบมือให้น้องต้นข้าวสุปรียาอีกครั้งครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับชุดการแสดง ศิลปะวัฒนธรรมไทยทั้งสองชุดนะครับโอเคครับ
วันนี้มีรางวัลด้วยเหรอคะเนี่ย
รอสักครู่
<laughs> ขอบคุณมากๆเลย
วันนี้ติ๊บหนักนะครับเนี่ย
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีนะคะ
ครับและขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับดร.สมพงษ์เตชรัตนวรกุลเป็นอย่างสูงครับ